สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาอีกแล้วกับวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับมาเจอกับครูอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่สิบแล้วนะครับคราวที่แล้วครูบอกแล้วนะครับว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งใหม่กันก็คือความถี่สะสมความถี่สัมพัทธ์ส่วนความถี่สะสมสัมพัทธ์เนี่ยเดี๋ยวเราจะว่ากันอีกทีในภายภาคหน้า ก่อนอื่นก่อนความถี่สะสมคืออะไรความถี่สะสมคือผลรวมของผลรวมความถี่ของค่านั้นหรือของอันตรภาคชั้นกับความถี่ของค่าหรือของอันตรภาคชั้นที่มีช่วงคะแนนต่ำกว่าทั้งหมดก็คืออาตัวอย่างนะครับข้อมูลนะครับมีสามคอลัมน์ ในอันตรภาคชั้นแรก ห้าสิบสามจุดเจ็ด ถึง ห้าสิบแปดจุดเก้า ความถี่เป็นแปด อันตรภาคชั้นที่สอง ห้าสิบเก้าจุดศูนย์ ถึง หกสิบสี่จุดสอง ความถี่เป็นสิบสอง อันตรภาคชั้นที่สาม หกสิบสี่จุดสาม ถึง หกสิบเก้าจุดห้า ความถี่เป็นห้า อันตรภาคชั้นที่สี่ หกสิบเก้าจุดหก ถึง เจ็ดสิบสี่จุดแปด ความถี่เป็นสิบห้า อันตรภาคชั้นที่ห้า เจ็ดสิบสี่จุดเก้า ถึง แปดสิบจุดหนึ่ง ความถี่เป็นสิบเก้า อันตรภาคชั้นที่หก แปดสิบจุดสอง ถึง แปดสิบห้าจุดสี่ ความถี่เป็นยี่สิบเอ็ด อันตรภาคชั้นที่เจ็ด แปดสิบห้าจุดห้า ถึง เก้าสิบจุดเจ็ด ความถี่เป็นสิบ และอันตรภาคชั้นสุดท้ายหรืออันตรภาคชั้นที่แปดเนี่ย เก้าสิบจุดแปด ถึง เก้าสิบหกจุดศูนย์ ความถี่เป็นสอง ความถี่สะสมก็คือเอาความถี่จากชั้นที่ต่ำกว่าถึงชั้นนั้นนะครับตัวอย่างเช่นอันตรภาคชั้นแรกมันไม่มีใครที่ต่ำกว่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ดึงแปดมาใช้เลยความถี่สะสมในอันตรภาคชั้นที่สองเนี่ย เราก็จับก็คือตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งมาถึงชั้นที่สองใช่ไหมครับก็เลยจับแปดบวกสิบสองก็เลยกลายเป็นยี่สิบต่อมาอันตรภาคชั้นที่สามแทนที่เราจะจับแปดบวกสิบสองบวกห้าใช่ไหมครับเราก็จับความถี่สะสมในชั้นที่แล้วเนี่ยเอามาบวกห้าเลยได้เหมือนกันก็เลยกลายเป็นยี่สิบห้าในทำนองเดียวกันเราก็จับยี่สิบห้าบวกสิบห้าก็เลยกลายเป็นสี่สิบจับสี่สิบบวกสิบเก้าก็เลยกลายเป็นห้าสิบเก้า จับห้าสิบเก้าบวกยี่สิบเอ็ดก็เลยกลายเป็นแปดสิบ จับแปดสิบบวกสิบก็เลยกลายเป็นเก้าสิบและจับเก้าสิบบวกสองก็เลยเป็นเก้าสิบสอง โอเคนะครับลองดูตัวอย่างแล้วกัน มีสามคอลัมน์เหมือนเดิมอันตรภาคชั้นแรกอันตรภาคชั้นห้าสิบถึงห้าสิบสี่เนี่ยความถี่เป็นสามอันตรภาคชั้นที่สอง ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเก้าเนี่ยความถี่เป็นห้าอันตรภาคชั้นที่สาม หกสิบถึงหกสิบสี่ความถี่เป็นสิบสองอันตรภาคชั้นที่ห้า หกสิบห้าถึงหกสิบเก้าความถี่เป็นสิบอันตรภาคชั้นที่หก เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสี่ความถี่เป็นหกอันตรภาคชั้นที่เจ็ด เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบความถี่เป็นสี่ความถี่สะสมก็คือเอาผลรวมความถี่ตั้งแต่ชั้นที่ต่ำกว่าถึงชั้นนั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในชั้นแรกไม่มีใครที่ต่ำกว่าเราก็เลยเอาความถี่ชั้นนั้นมาเขียนเลยเป็นสาม ในอันตรภาคชั้นที่สองเอาความถี่ชั้นที่ต่ำกว่าบวกชั้นนั้นก็คือเอาสามเนี่ยของชั้นที่ต่ำกว่าบวกห้าก็เลยกลายเป็นแปดในอันตรภาคชั้นที่สามความถี่สะสมในอันตรภาคชั้นนั้น ก็คือจับสามบวกห้าบวกสิบสองหรือว่าถ้าเกิดเราคำนวณเยอะเราก็จับแปดในชั้นที่แล้วเนี่ยบวกสิบสองก็เลยกลายเป็นยี่สิบ ในทำนองในการยี่สิบบวกสิบก็เลยกลายเป็นสามสิบ สามสิบบวกหกก็เลยกลายเป็นสามสิบหกและสามสิบหกบวกสี่ก็เลยกลายเป็นสี่สิบ โอเคนะครับ คราวนี้เราลองมาเจอโจทย์นี้กันลองเติมตารางต่อไปนี้ให้สมบูรณ์สิมีสามคอลัมน์นะครับแล้วก็บอกว่าคอลัมน์แรกอันตรภาคชั้นคอลัมน์สองความถี่คอลัมน์สามความถี่สะสมในอันตรภาคชั้นแรกอันตรภาคชั้นหนึ่งถึงสิบเนี่ยให้ความถี่สะสมเป็นห้า อันตรภาคชั้นที่สองหรืออันตรภาคชั้นสิบเอ็ดถึงยี่สิบให้ความถี่สะสมเป็นสิบสอง อันตรภาคชั้นที่สามหรืออันตรภาคชั้นยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเนี่ยให้ความถี่เป็นสิบสาม อันตรภาคชั้นที่สี่หรืออันตรภาคชั้นสามสิบเอ็ดถึงสี่สิบให้ความถี่สะสมเป็นสามสิบ อ่ะไหนลองเติมซิว่าถ้าเป็นเราเราจะเติมช่องที่เหลือเป็นอะไรบ้าง ให้เวลาสิบวิ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะคราวนี้มาดูอันตรภาคชั้นแรกนะครับความถี่สะสมเป็นห้าใช่ไหม ถ้าเกิดเรามองย้อนกลับปกติแล้วอ่ะเราจะได้ความถี่แล้วไปความถี่สะสมใช่ไหมครับ ความเนี้ยความถี่สะสมอ่ะมันไม่มีชั้นที่ต่ำกว่ามันจริงไหมครับเพราะฉะนั้นความถี่ในชั้นนั้นก็เลยเป็นห้า ส่วนอันตรภาคชั้นที่สองความถี่สะสมเป็นสิบสองใช่ไหมครับแต่ชั้นที่แล้วเป็นห้าจำได้ไหมครับที่เราลองดูลูกศรนะครับห้าบวกความถี่ในชั้นนั้นกลายเป็นสิบสองจริงไหมครับ แปลว่าเฮ้ย ห้าบวกอะไรนะได้สิบสอง คำตอบก็คือเจ็ด ต่อมานะครับความถี่สะสมในชั้นที่สองเป็นสิบสองส่วนความถี่ในชั้นที่สามเป็นสิบสามเพราะฉะนั้นความถี่สะสมในชั้นที่สามเนี่ยก็เลยจับสิบสองบวกสิบสามกลายเป็นยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นอันตรภาคชั้นที่สี่หรืออันตรภาคชั้นสามสิบเอ็ดถึงสี่สิบเนี่ยความถี่สะสมเป็นสี่สิบใช่ไหมครับความถี่สะสมในชั้นที่แล้วเป็นยี่สิบห้าเหมือนเดิมยี่สิบห้าบวกอะไรได้สามสิบคำตอบคือห้า และที่สำคัญก็คือความถี่สะสมในชั้นสุดท้ายเนี่ยคือจำนวนข้อมูลทั้งหมดที่เรามีโอเคนะครับ แล้วความถี่สัมพัทธ์คืออะไร ความถี่สัมพัทธ์มันคืออัตราส่วนระหว่างความถี่ของค่านั้นหรืออันตรภาคชั้นนั้นกับผลรวมของความถี่ทั้งหมดหรือจะใช้คำว่าจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็ได้เช่นกัน ร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ก็คือการเขียนความถี่สัมพัทธ์เนี่ยอยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ หรือพูดง่ายๆก็คือจับความถี่สัมพัทธ์เนี่ยคูณร้อย จะได้ร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ถ้าเราเขียนเป็นสูตรนะครับความถี่สัมพัทธ์ก็คือความถี่ของชั้นนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูลหรือความถี่ทั้งหมด ร้อยละก็คือจับความถี่สัมพัทธ์คูณร้อย อ่ะเราลองมาดูตัวอย่างกันในตัวอย่างที่หนึ่งครับเราลองสร้างตารางแจกแจงความถี่แล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เราสร้างแล้วเราจะมาลองต่อเติมตารางกัน ในชั้นแรกความถี่เป็นสี่ ชั้นที่สองความถี่เป็นสอง ชั้นที่สามความถี่เป็นเจ็ด ชั้นที่สี่ความถี่เป็นห้า ชั้นที่ห้าความถี่เป็นห้า ชั้นที่หกความถี่เป็นสี่ ชั้นที่เจ็ดความถี่เป็นสอง และชั้นที่แปดความถี่เป็นหนึ่ง จากตัวอย่างที่หนึ่งในครั้งที่แล้ว โอเคนะครับ เราสามารถย้อนกลับไปตัวอย่างที่แล้ว แล้วก็เขียนตารางใหม่อย่างไวๆได้นะครับครูให้เวลา ยี่สิบ วิแล้วกันในการลอกตัวอย่างที่หนึ่งในครั้งที่แล้ว โอเคนะครับ ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก ไม่ต้องลอกละเอียดก็ได้ครับ ลอกคร่าวๆเฉพาะตัวตารางนะครับ สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคนะครับ คราวนี้ตารางเราจะมีอันตรภาคชั้นแล้วก็ความถี่แล้วใช่ไหมครับ เติมสองคอลัมน์ก็คือความถี่สัมพัทธ์กับร้อยละความถี่สัมพัทธ์ให้ครูหน่อยนะ คราวนี้ความถี่สัมพัทธ์เราหาได้ยังไงล่ะ เราจับความถี่ของชั้นนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดหรือความถี่ทั้งหมดใช่ไหมครับ คำถามคือข้อมูลชุดนี้มีความถี่ทั้งหมดเท่าไหร่ ไหนลองบวกเลขสิ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกห้าเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่เป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นสามสิบ เพราะฉะนั้นข้อมูลชุดนี้มีทั้งหมดสามสิบตัวเนาะ เพราะฉะนั้นความถี่สัมพัทธ์ในอันตรภาคชั้นแรกเนี่ยก็เลยจับสี่หารด้วยสามสิบ กลายเป็นมีค่าประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสามสามสาม ในอันตรภาคชั้นที่สองก็จับสองหารด้วยสามสิบ มีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่สามจับเจ็ดหารด้วยข้อมูลทั้งหมดก็คือสามสิบก็เลยกลายมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดสองสามสามสาม อันตรภาคชั้นที่สี่จับห้าหารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหกหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่ห้าจับห้าหารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหกหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่หกจับสี่หารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสามสามสาม อันตรภาคชั้นที่เจ็ดจับสองหารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด และอันตรภาคชั้นสุดท้ายจับหนึ่งหารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดศูนย์สามสามสาม เพราะฉะนั้นในคอลัมน์นี้เสร็จเรียบร้อยทุกอันแล้ว ต่อมาร้อยละของความถี่สัมพัทธ์เราก็จับความถี่สัมพัทธ์ในแต่ละชั้นเนี่ยคูณร้อยเข้าไปเลย ก็จับอย่างในชั้นแรกนะครับก็จับ ศูนย์จุดหนึ่งสามสามสาม เนี่ยคูณหนึ่งร้อยจะได้เป็น สิบสามจุดสามสาม ในอันตรภาคชั้นที่สองจับ ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด คูณหนึ่งร้อยกลายเป็น หกจุดหกเจ็ด ในอันตรภาคชั้นที่สามจับ ศูนย์จุดศ สองสามสามสาม คูณหนึ่งร้อยกลายเป็น ยี่สิบสามจุดสามสาม ในอันตรภาคชั้นที่สี่จับ ศูนย์จุดหนึ่งหกหกเจ็ด คูณหนึ่งร้อยกลายเป็น สิบหกจุดหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่ห้าจับ ศูนย์จุดหนึ่งหกหกเจ็ด คูณหนึ่งร้อยกลายเป็น สิบหกจุดหกเจ็ด ในอันตรภาคชั้นที่หกจับ ศูนย์จุดหนึ่งสามสามสาม คูณหนึ่งร้อยกลายเป็น สิบสามจุดสามสาม ในอันตรภาคชั้นที่เจ็ดจับ ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด คูณหนึ่งร้อยกลายเป็น หกจุดหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่แปดจับ ศูนย์จุดศูนย์สามสามสาม คูณหนึ่งร้อยกลายเป็น สามจุดสามสาม โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นหาความถี่สัมพัทธ์กับหาร้อยละความถี่สัมพัทธ์ไม่ได้ยากอะไร อ่ะลองดูตัวอย่างที่สองซึ่งก็เป็นตัวอย่างเดียวกับคราวที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นครูให้เวลา สามสิบ วิเช่นเคยลอกตารางในตัวอย่างที่สองในคาบที่แล้วมาใส่ให้ครูหน่อยครับพร้อมเพิ่มอีกสองคอลัมน์ให้ครูด้วยนะครับความถี่สัมพัทธ์กับร้อยละความถี่สัมพัทธ์นะครับให้เวลาสามสิบวินะสามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอ่ะโอเคหมดเวลา คราวนี้นะครับถามหน่อยข้อมูลชุดนี้มีทั้งหมดสามสิบคนจริงไหมครับเพราะฉะนั้นความถี่สัมพัทธ์เนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือจับความถี่ในอันตรภาคชั้นนั้นหารด้วยข้อมูลทั้งหมด เพราะฉะนั้นในชั้นแรกครูก็เลยจับสามหารด้วยสามสิบมีค่าเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง อันตรภาคชั้นที่สองครูจับสี่หารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสามสามสาม อันตรภาคชั้นที่สามครูจับสองหารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่สี่ครูจับสามหารด้วยสามสิบมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง อันตรภาคชั้นที่ห้าครูจับห้าหารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหกหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่หกครูจับสองหารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่เจ็ดครูจับสามหารด้วยสามสิบมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง อันตรภาคชั้นที่แปดครูจับสองหารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่เก้าครูจับหนึ่งหารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดศูนย์สามสามสาม อันตรภาคชั้นที่สิบครูจับสองหารด้วยสามสิบมีค่าประมาณเป็น ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด และอันตรภาคชั้นที่สิบเอ็ดครูจับสามหารด้วยสามสิบมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง โอเคนะครับ ต่อมาหาร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ด้วยการจับความถี่สัมพัทธ์คูณหนึ่งร้อย อันตรภาคชั้นแรกก็เลยกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง คูณหนึ่งร้อยกลายเป็นสิบ อันตรภาคชั้นที่สองจับ ศูนย์จุดหนึ่งสามสามสาม คูณหนึ่งร้อยกลายเป็น สิบสามจุดสามสาม อันตรภาคชั้นที่สามจับ ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด คูณหนึ่งร้อยกลายเป็น หกจุดหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่สี่จับ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณหนึ่งร้อย กลายเป็น สิบ อันตรภาคชั้นที่ห้าจับ ศูนย์จุดหนึ่งหกหกเจ็ด คูณหนึ่งร้อย จะได้เท่ากับ สิบหกจุดหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่หกจับ ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด คูณหนึ่งร้อย จะได้เท่ากับ หกจุดหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่เจ็ดจับ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณหนึ่งร้อย จะมีค่าเท่ากับ สิบ อันตรภาคชั้นที่แปดจับ ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด คูณหนึ่งร้อย จะได้เท่ากับ หกจุดหกเจ็ด อันตรภาคชั้นที่เก้าจับ ศูนย์จุดศูนย์สามสามสาม คูณหนึ่งร้อย จะได้เป็น สามจุดสามสาม อันตรภาคชั้นที่สิบจับ ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด คูณหนึ่งร้อย จะเท่ากับ หกจุดหกเจ็ด และอันตรภาคชั้นที่สิบเอ็ดจับ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณหนึ่งร้อย เท่ากับ สิบ ครับ และถ้าเกิดเราสังเกตนะครับร้อยละของความถี่สัมพัทธ์เนี่ยถ้าบวกกันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยพอดี ขณะเดียวกันความถี่สัมพัทธ์เนี่ยถ้าเราจับบวกกันเนี่ยจะมีค่าเท่ากับหนึ่งพอดีเหมือนกัน โอเคนะครับครูขอไปต่อนะครับ อ่ะตัวอย่างที่สามเหมือนเดิมให้เวลาสามสิบวิในการลอกตารางออกมาเพิ่มช่องความถี่สัมพัทธ์และเพิ่มช่องร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ให้ครูด้วยโอเคนะครับให้เวลา สามสิบวิสามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอ่ะ คราวนี้เราลองมาดูความถี่สัมพัทธ์ในอันตรภาคชั้นแรกข้อมูลนี้มีทั้งหมดยี่สิบห้าบัญชีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในอันตรภาคชั้นแรกครูก็เลยจับสองหารด้วยยี่สิบห้ามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด อันตรภาคชั้นที่สองก็จับสองหารด้วยยี่สิบห้าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด เหมือนกันอันตรภาคชั้นที่สามครูจับห้าหารด้วยยี่สิบห้ามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง อันตรภาคชั้นที่สี่ครูจับสามหารด้วยยี่สิบห้ามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง อันตรภาคชั้นที่ห้าครูจับสองหารด้วยยี่สิบห้ามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด อันตรภาคชั้นที่หกครูจับหกหารด้วยยี่สิบห้ามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองสี่ อันตรภาคชั้นที่เจ็ดครูจับห้าหารด้วยยี่สิบห้ามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง หลังจากนั้นเราก็หาร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ในอันตรภาคชั้นแรกครูก็เลยจับ ศูนย์จุดศูนย์แปด คูณหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากับแปด อันตรภาคชั้นที่สองก็จับ ศูนย์จุดศูนย์แปด คูณหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากับแปด อันตรภาคชั้นที่สามจับ ศูนย์จุดสอง คูณหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากับยี่สิบ อันตรภาคชั้นที่สามครูจับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง คูณหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากับสิบสอง อันตรภาคชั้นที่ห้าครูจับ ศูนย์จุดศูนย์แปด คูณหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากับแปด อันตรภาคชั้นที่หกครูจับ ศูนย์จุดสองสี่ คูณหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากับยี่สิบสี่และอันตรภาคชั้นที่เจ็ดครูจับ ศูนย์จุดสอง คูณหนึ่งร้อยมีค่าเท่ากับยี่สิบโอเคนะครับเหมือนเดิมลองสังเกตลองบวกลบเลขดูความถี่สัมพัทธ์บวกกันจะได้เท่ากับหนึ่ง ส่วนร้อยละของความถี่สัมพัทธ์บวกกันจะได้หนึ่งร้อยโอเคนะครับ อ่ะไปกันต่อ อันนี้เป็นตัวอย่างข้อสอบ โอ เน็ป ปีห้าสิบสามนะครับ ข้อมูลชุดหนึ่งถูกนำเสนอในตารางต่อไปนี้ มีทั้งหมด สี่ คอลัมน์ อันตรภาคชั้น ความถี่ ความถี่สะสม และความถี่สัมพัทธ์ ในอันตรภาคชั้นแรก อันตรภาคชั้น สองถึงหก เนี่ย ไม่ให้ข้อมูลอะไรมาเลย ในอันตรภาคชั้นที่สอง อันตรภาคชั้น เจ็ดถึงสิบเอ็ด เนี่ย ให้มาความถี่สะสมเป็น สิบเอ็ด และความถี่สัมพัทธ์เป็น ศูนย์จุดสอง อันตรภาคชั้นที่สาม หรืออันตรภาคชั้น สิบสองถึงสิบหก เนี่ย ให้ความถี่สะสมมาอย่างเดียวเป็น สิบสี่ อันตรภาคชั้นสุดท้าย อันตรภาคชั้น สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด เนี่ย ให้ความถี่เป็น หก มา และให้ความถี่สัมพัทธ์เป็น ศูนย์จุดสาม มา คราวนี้ไปต่อ เขาถามว่าช่วงคะแนนใดเป็นช่วงคะแนนที่มีความถี่สูงสุด เพราะฉะนั้นจากความสัมพันธ์ที่เราได้ว่าความถี่สะสมในชั้นสุดท้ายเนี่ยมันคือความถี่สะสมในชั้นก่อนบวกความถี่สะสมในชั้นนั้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในชั้นสุดท้ายเนี่ยความถี่สะสมในชั้นก่อนคือ สิบสี่ ความถี่ในชั้นนั้นคือ หก เนี่ย สิบสี่ บวก หก ก็เลยกลายเป็น ยี่สิบ เพราะฉะนั้น ยี่สิบ เนี่ยก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดที่เรามีนะครับ เพราะฉะนั้นเราลองย้อนกลับซิความถี่สะสมในชั้นที่สองเนี่ยเป็น สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ความถี่สะสมในชั้นที่สามเนี่ยเป็น สิบสี่ สิบเอ็ด บวกอะไรนะได้ สิบสี่ คำตอบก็คือ สาม อ่ะเพราะฉะนั้นความถี่สัมพัทธ์จากความสัมพันธ์นะครับที่ว่าความถี่สัมพัทธ์เนี่ยหาได้จากความถี่ของชั้นนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด หรือพูดง่ายๆก็คือความถี่สัมพัทธ์เท่ากับความถี่ในชั้นนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูลเนี่ยก็คือจะได้ว่า สาม หารด้วย ยี่สิบ จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ในอันตรภาคชั้นที่สามเนี่ยความถี่สัมพัทธ์ก็เลยกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า ด้วย แล้วคราวนี้ทำไงต่อจำได้ไหมครับที่ครูให้ข้อสังเกตว่าความถี่สัมพัทธ์ของข้อมูลทุกชั้นเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นเราได้ความถี่สัมพัทธ์ของทั้งสามชั้นแล้วก็คือ ศูนย์จุดสาม ชั้นสุดท้ายเป็น ศูนย์จุดสาม ชั้นที่สามเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า ชั้นที่สองเป็น ศูนย์จุดสอง เนี่ยเพราะฉะนั้นเราขาดอีก ศูนย์จุดสามห้า ถึงจะกลายเป็นหนึ่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ศูนย์จุดสามห้า เนี่ยเราย้อนกลับหาความถี่ดั้งเดิมของชั้นนั้นอ่ะคราวนี้เราได้ความถี่สัมพัทธ์ในชั้นที่หนึ่งเนี่ยเป็น ศูนย์จุดสามห้า ความถี่สัมพัทธ์ในชั้นที่สองเป็น ศูนย์จุดสอง แล้วเราจะกลับหาความถี่ในชั้นนั้นยังไงล่ะจากความสัมพันธ์นะครับที่ว่าความถี่สัมพัทธ์เท่ากับความถี่ในชั้นนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดถ้าเราทำการปรับสมการเนี่ยเราจะได้ว่าความถี่ในชั้นนั้นจะเท่ากับความถี่สัมพัทธ์คูณจำนวนข้อมูลทั้งหมดเพราะฉะนั้นในอันตรภาคชั้น เจ็ดถึงสิบเอ็ด เนี่ยครูก็จับความถี่สัมพัทธ์ในชั้นนั้นก็คือ ศูนย์จุดสอง คูณจำนวนข้อมูลทั้งหมดคือ ยี่สิบ ก็เลยจะได้เป็น ศูนย์จุดสอง คูณ ยี่สิบ ก็เลยกลายเป็น สี่ ครูเลยได้ความถี่ในชั้นที่สองเนี่ยก็เลยเป็น สี่ ส่วนความถี่ในชั้นที่หนึ่งความถี่ในอันตรภาคชั้นที่หนึ่งหรือความถี่ในอันตรภาคชั้น สองถึงหก เนี่ยความถี่สัมพัทธ์เป็น ศูนย์จุดสามห้า ใช่ไหมครับข้อมูลทั้งหมดคือ ยี่สิบ ครูก็เลยจับ ศูนย์จุดสามห้า คูณ ยี่สิบ ก็เลยเป็น เจ็ด เพราะฉะนั้นตอบได้หรือยังว่าความถี่ของอันตรภาคชั้นไหนช่วงคะแนนใดเป็นช่วงคะแนนที่มีความถี่สูงสุดคำตอบก็คือช่วงคะแนน สองถึงหก นั่นเองนะครับอ่ะเรามาเติมตารางตรงนี้อีกเล็กน้อยแล้วกัน เพราะฉะนั้นสมมุติข้อมูลดิบมา คราวนี้มันมีคำพูดหลายอย่างเลยเนาะคราวนี้ นักเรียนครูให้เวลานักเรียนนะครับสามสิบวิในการจดตารางนี้ลงไป ครูจะมีทั้งหมดเจ็ดคอลัมน์ก็คือค่าของข้อมูล ความถี่ ความถี่สะสม ความถี่สัมพัทธ์ ความถี่สะสมสัมพัทธ์ร้อยละของความถี่สัมพัทธ์แล้วก็ร้อยละของความถี่สะสมสัมพัทธ์ซึ่งเดี๋ยวในภายภาคหน้าเราจะมาเติมให้เต็มทุกช่องแต่สำหรับวันนี้เราจะเติมเฉพาะบางช่องก่อน สามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะโอเคคราวนี้จากข้อมูลดิบเนี่ยเราจะมาลงความถี่ก่อนอ่าอันตรภาคชั้นแรกหรือเขาให้ค่าข้อมูลเป็นหนึ่งถึงสิบอันตรภาคชั้นที่สองค่าข้อมูลเป็นสิบเอ็ดถึงยี่สิบอันตรภาคชั้นที่สามค่าข้อมูลเป็นยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเพราะฉะนั้นอันแรกถ้าเกิดเรานับนะครับเราจะได้ความถี่เป็นเจ็ด อันที่สอง เก้าและสุดท้ายสี่นะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลทั้งหมดมีทั้งหมดยี่สิบข้อมูล คราวนี้เรามาหาความถี่สัมพัทธ์กันก่อนเนาะเราก็จับเจ็ดหารด้วยยี่สิบเอาความถี่ในชั้นนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คือจับเจ็ดหารด้วยยี่สิบมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามห้า อันตรภาคชั้นที่สองครูจับเก้าหารด้วยยี่สิบมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า อันตรภาคชั้นที่สามครูจับสี่หารด้วยยี่สิบมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ส่วนร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ครูจับ ศูนย์จุดสามห้า ในชั้นแรกเนี่ยคูณหนึ่งร้อยเข้าไปเลยเท่ากับสามสิบห้า ในอันตรภาคชั้นที่สองครูจับ ศูนย์จุดสี่ห้า คูณหนึ่งร้อยเท่ากับ สี่สิบห้า อันตรภาคชั้นที่สามครูจับ ศูนย์จุดสอง คูณหนึ่งร้อยเท่ากับ ยี่สิบ อ่ะความถี่สะสมนะครับ ย้อนอ่าย้อนกลับไปสิ่งที่เราเรียนวันนี้แล้วกันความถี่สะสมคือผลรวมความถี่ของค่านั้นหรือของอันตรภาคชั้นกับความถี่ของค่าหรือของอันตรภาคชั้นที่มีช่วงคะแนนต่ำกว่าทั้งหมด ความถี่สัมพัทธ์ก็คือจับความถี่ในชั้นนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดและร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ก็คือ จับความถี่ของชั้นนั้นหารด้วยจำนวนข้อมูลและคูณหนึ่งร้อยนะครับ สำหรับเรื่องความถี่สัมพัทธ์และร้อยละความถี่สัมพัทธ์เนี่ยสำหรับในวันนี้เราก็จะจบเพียงเท่านี้ในครั้งหน้าเราจะมาเจอโจทย์ปัญหาที่มีความซับซ้อนมากขึ้นเล็กน้อยแต่ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับเราเพราะฉะนั้นเรามาเจอกันใหม่ในภายภาคหน้านะครับสำหรับวันนี้พอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ตารางแสดงคะแนนสอบนักเรียน โอเน็ต ของนักเรียนโรงเรียน A ที่เรียนกับพี่ลิมครับ โอ้โห ดูสิคะแนนดีขนาดไหนดูนะ มีแต่ เก้าสิบเอ็ด โอ้โห ดูนะพี่ อันนี้พี่มั่วขึ้นมาเองนะครับ นี่บอกนะเพื่อความเพื่อความสนุกของเรานะ โอเค พี่มั่วมาเอง เก้าสิบเอ็ดถึงร้อยสี่สิบ คนเลยอะพี่เชื่อน้องๆทำได้นะครับ แปดสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ มี ห้าสิบ คน พอใจแล้วว่าเท่านี้พี่พอใจแล้ว เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบ โอเค ดีแล้วดีแล้ว สิบ คนพอนะครับ โอเค รวมกันเท่าไหร่เอ่ยครับ รวม สิบ ห้าสิบ เป็น หกสิบ นะ สี่สิบ เป็น หนึ่งร้อย รวม หนึ่งร้อย อันนี้คือ n เท่ากับ หนึ่งร้อย เรามาเติมความถี่สะสมกัน ความถี่สะสมนี่ เมื่อกี้นี้ที่เพิ่งเรียนไปสะสมจากชั้นแรกเนาะ เพราะงั้น สิบ อันนี้ก็คือ สิบ แล้วเราก็เอา สอง อันนี้ ห้าสิบ กับ สิบ นะครับ บวกกันก็กลายเป็น หกสิบ อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็เอา หกสิบ กับ สี่สิบ เพราะว่า หกสิบ เนี่ยมันคือ สอง อันนี้รวมกันไปแล้วนะ ถูกไหม เพื่อประหยัดเวลาไม่ต้องรวมทั้งหมดใหม่ หกสิบ สี่สิบ ก็คือ หนึ่งร้อย อยู่ตรงนี้นั่นเอง เพราะงั้นเราเติมความถี่สะสมแล้ว ที่เราต้องเติมอีก สี่ หลักนะครับ ความถี่สัมพัทธ์ ที่อยากให้ดูนะ คำว่าสัมพัทธ์ สะสมสัมพัทธ์ ร้อยละ ร้อยละของไอ้ ไอ้ ไอ้สองตัวนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างก่อนคืออะไร ความถี่สัมพัทธ์ กับความถี่สะสมสัมพัทธ์ ความถี่สัมพัทธ์คือความถี่ของอัตราภาคชั้นนั้น หารด้วยผลรวมความถี่ หรือถ้าเขียนตัวแปรก็คือเป็น f ส่วน n สัมพัทธ์เนี่ยพี่ต้องบอกก่อนวิธีจำนะ สัมพัทธ์เนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยพี่ชอบใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ในช่วงในการจำมาจากคำว่า relative หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือคำว่าเทียบ แล้วพี่เติมให้เทียบกับอะไร เทียบกับ n นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำว่าสัมพัทธ์คือเทียบกับ n โอเค ขออีกทีหนึ่งสัมพัทธ์แปลว่าเทียบ relative ไม่ใช่แปลว่าญาตินะ แปลว่าเทียบนะครับ อีกความหมายหนึ่งแปลว่าเทียบกับ n เพราะงั้นกับข้อมูลทั้งหมด เพราะงั้นเราต้องหารด้วยความถี่ทั้งหมด น้องลองดูสิ ความถี่สะสมสัมพัทธ์ก็คือความถี่สะสมหารด้วยผลรวมความถี่เป็น f ใหญ่ส่วน n แล้วพอร้อยละง่ายมาก ร้อยละ อันนี้เติมนิดนึงนะครับ พี่พิมพ์ตกไป อันนี้ร้อยละ ของความถี่สะสมสัมพัทธ์ คำว่าร้อยละ เราก็แค่เอาไอ้สองตัวนี้คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเอง เพราะงั้นทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ ใครที่จำเรื่องเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ พี่ไม่ทบทวนวันนี้นะครับ ไปลองดูรีวิวเรื่องเปอร์เซ็นต์เนาะ ร้อยละนะครับ ทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ โอเค เพราะฉะนั้นดูนะความทบทวนก่อน ความถี่สัมพัทธ์คือความถี่หารด้วย n เพราะฉะนั้นความถี่สัมพัทธ์ของเราเนี่ยจำได้เมื่อกี้นี้นะ ขอเขียนเลย ความถี่ แล้วหารด้วย n หารอย่างนี้ก็หารนะ ความถี่สะสมสัมพัทธ์ก็ f ใหญ่หารด้วย n f เล็กคืออะไร f เล็กคือความถี่ f ใหญ่คือความถี่สะสม แล้วก็แค่เอาเนี่ยครับหลักนี้หลักความถี่ แล้วก็หารด้วย n ฉะนั้นง่ายเลยครับ สิบ ส่วนร้อย หรือก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ห้าสิบ ส่วนร้อย ห้าสิบ ตัวนี้ส่วนร้อยตรงนี้นะร้อยนี่มาจากร้อยตรงนี้นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า สี่สิบ ส่วนร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อย ส่วนร้อย เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ ง่ายๆแค่นี้เอง ความถี่สะสมสัมพัทธ์ f ใหญ่ส่วน n น้องเอาเลย นี่ไง สิบ ส่วนร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ f ใหญ่คือ สิบ ตรงนี้นะ แล้วก็ หกสิบ ส่วนร้อย ก็เท่ากับ ศูนย์จุดหก อันนี้คือ ร้อย ส่วนร้อย เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ อยากให้สังเกตนิดนึง นี่ไง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหนึ่ง เช่นเดียวกัน ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดหก เช่นเดียวกันแบบนี้นะ แล้วก็อันนี้สองอันนี้เท่ากัน พอเป็นร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ น้องก็แค่เอาตัวนี้นะครับทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอันนี้มาอยู่ตรงนี้นะ อันนี้มาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นจาก ศูนย์จุดหนึ่ง ก็อันนี้ครับ สิบ ส่วนร้อยเนี่ยตัวเดิมเนี่ยแหละ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ ศูนย์จุดห้า คูณกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสี่ คูณกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอันนี้ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ คูณกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยละของความถี่สะสมสัมพัทธ์เหมือนกัน ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ พี่มาจากเนี่ยฝั่งนี้นะครับ อันนี้ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสี่ คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ สี่ เอ้ยไม่ใช่ผิดนะ ผิดตัวนะ ขออนุญาตขออภัย ดูผิดอัน อันนี้ต้องเป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ตรงนี้คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ งั้นก็จะออกมาได้เป็นเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพราะฉะนั้นความถี่สัมพัทธ์ ความถี่สะสมสัมพัทธ์เป็น Key Memory ที่ต้องจำจากหน้านี้นะครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน